ค่ะชื่อนางสาวธิตยาวิลาวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเป้ค่ะ เสริมจมูกเป็นแบบ open ค่ะ แล้วก็ใช้กระดูกหลังหูค่ะ ปัญหาหนูก็คือตอนแรกจมูกหนูรูจมูกบานค่ะ แล้วก็ขนตานำดั้งอีกค่ะ ดั้งไม่มีเลยค่ะ แต่ว่ามีแค่ปลายเฉยๆ แต่ว่าปลายก็แบบรูจมูกกว้างค่ะ
เจ็บเจ็บไหมสูดหายใจลึกสูดหายใจลึก แน่นป่ะแน่นครับนะเอาใหม่เอาบีบนี้แน่นป่ะ แน่นป่ะ
แน่น
แน่นเออ เออเคส
แต่เมื่อกี้หนูไม่แน่นแต่พอ
เคสนี้อาจอาจจะได้ตัดอาจจะได้ตัดตรงนู้นนิดนึงโอเคหันหันหันมาข้างนิดนึง นะคนไข้ก็อยากได้ปลายพุ่งตรงนี้ก็ให้ให้ นะก็มีแผนว่าจะใส่ตรงนี้ให้สูงหน่อย
Slope
แล้วก็ตรงนี้เอ่อเหลาให้มันขึ้นมาถึงนี้แล้วก็แล้วก็เหลาเหลาให้มันโค้ง slope
ตอนนี้ประมาณสิบวันแล้วค่ะ รู้สึกชอบค่ะ แล้วก็หมอทำให้มือเบามากค่ะ หนูไม่ค่อยบวมเลยค่ะ บวมหนูน่าจะประมาณวันสองวันได้ค่ะ นอกนั้นหนูก็แบบสวยเลยค่ะ แบบว่าไม่ได้บวมไม่ได้ช้ำเขียวอะไรขนาดนั้นค่ะ คือหมอเป็นคนที่แบบมือเบามากค่ะ ตัดสินใจที่จะมาทำที่นี่ค่ะ ก็ดูดูรีวิวคุณหมอดูทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็ดูเรื่อยๆ แล้วก็ถึงตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้คือหนูแบบไม่มีจมูกเลยแล้วแบบหมอทำให้คือสวยมากๆค่ะ มีคนรอบข้างทักเยอะมากเลยค่ะ ว่าหน้าหนูเปลี่ยนไปแล้วก็ดูสวยขึ้นดูโตเป็นสาวขึ้นค่ะ ตอนแรกหน้าหนูอาจจะแบบดูเด็กๆอะไรเงี้ยแต่อายุหนูก็แบบ น่าจะสมวัยแล้วค่ะ <laughs>